เห็นมีน้องๆท่านหนึ่งถามผมเข้ามาว่า ข้าว มีอาการเป็นแบบเนี้ย ก่อนจะใส่ปุ๋ยเนี่ย เราควรที่จะบำรุงหรือควรที่จะ จัดการปัญหาอะไรอย่างไร กับ ข้าวในนาในลักษณะแบบนี้ เพื่อนๆครับ จุดตายของ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ทำนาข้าวกันทุกวันนี้เนี่ยเพื่อนๆคือแบบนี้แหละ เวลาเรา จะคิด ในการจัดการปัญหาข้าวในนานะเพื่อนๆนะสิ่งที่ ผมอยากให้เพื่อนๆคำนึงถึงเป็นเรื่องแรกและสำคัญมากๆเลยก่อนที่จะ คิดถึงเรื่องของการจัดการ ไม่ว่าจะเป็นป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรักษา หรืออะไรใดๆนะเพื่อนๆนะ ดูสภาพโครงสร้างของคลอโรฟิลล์ของก่อนครับว่ามันปกติหรือไม่ ทำไมผมถึง แนะนำเพื่อนๆแบบนี้ หรืออธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจแบบนี้ ทั้งที่ บางคอนเทนต์บางที่เขาก็แนะนำบอกว่ามึงต้องป้องกันมึงต้องอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น เหตุผลเพราะอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับ เวลาโครงสร้างของพืชเนี่ยถ้าโครงสร้างคลอโรฟิลล์เขาไม่สมบูรณ์ ฉีดสารเนี่ยประสิทธิภาพในการดูดซับสารอาหาร ดูดซึม สารที่เราพ่นให้เนี่ย ดังที่เราต้องการ ของเป้าประสงค์ที่เราจะใช้อะนะเพื่อนๆนะ มันไม่เต็มประสิทธิภาพ อ่ะไม่เต็มประสิทธิภาพ อันนั้นก็ยังไม่เท่าไหร่ครับเพื่อนๆยังไม่ร้ายเท่าไหร่ ไอ้ที่ร้ายคืออะไรครับไอ้ที่ร้ายคือ side effect หรือผลข้างเคียงที่ มันเกิดขึ้นโดยที่เราคาดไม่ถึง ก็คาดไม่ถึงตรงไหนคาดไม่ถึงตรงที่ เวลาเราป้องกัน สมมุตินะเราคิดว่าเราจะป้องกันนะหรือเราจะรักษานะ เคยมีอาการแบบนี้ไหมครับเคยมีลักษณะแบบนี้ไหมครับเพื่อนๆยิ่งพ่นยิ่งหนักยิ่งพ่นยิ่งลามยิ่งพ่นยิ่งเป็นเยอะ เพราะเหตุผลนี้แหละครับ สภาพใบข้าวมันยังแย่อยู่เพื่อนๆเราพ่นเนี่ย มันเท่ากับยิ่งซ้ำ คนเจ็บอะ ให้ตายเร็ว ดังนั้น ในความคิดเห็นส่วนตัวของผม ไม่เห็นด้วยครับ กับการพยายามจัดการปัญหาข้าว ในสภาพที่โครงสร้างคลอโรฟิลล์ของไม่สมบูรณ์ แต่ในมุมกลับกัน ถ้าสมมุติว่าข้าวเราอะ ข้าวในนาเราอะนะ ใส่ปุ๋ยไปนะใส่ปุ๋ยในสภาพนี้นะใส่ปุ๋ยไปปุ๊บแล้วข้าวมันค่อยๆกระเตื้อง โครงสร้างคลอโรฟิลล์ค่อยๆซ่อมค่อยๆฟื้นฟูค่อยๆดีขึ้น ถ้าแบบนี้ผมเห็นด้วย กับการที่คุณจะเสริมคุณจะเติมคุณจะแต่งคุณทำไป นะครับ ดังนั้น ก็อยากให้ทุกคน ใจเย็นๆครับแล้วอย่าวู่วามเพราะถ้าวู่วามแล้วเนี่ย ปัญหาบานปลายมันไม่ได้จบอยู่แค่ใบนะครับเพื่อนๆมันจะสืบทอดต่อเนื่องไปถึงเมล็ดเลย